สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2567 ร้านบีบีกันอุบลก็มารีวิวแบลงค์กัน อีกเช่นเคยนะครับ อีกหนึ่งรีวิวนะฮะ ตัวนี้เป็น ปืนที่อยากนำเสนอนะครับ เพราะว่าเป็นสีพิเศษ นะฮะ สีไม่เหมือนใคร ดูหรูหรามีระดับนะครับ เป็นแบลงค์กัน 911 คูเซ่สีทองนะครับ ตัวสีทองนี้ก็น่าจะเป็นล็อตท้ายๆแล้วนะครับ เหลือน้อยแล้วนะฮะก็เลยอยากทำรีวิว เก็บไว้ นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่ากระทรวงมหาดไทยสั่งงดนำเข้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะให้เอาเข้ามาขายอีกตอนไหนนะครับ ก็เลยอยากนำเสนอสีนี้มันเป็นสีที่ เข้ากับยุคสมัยมากนะครับ ช่วงนี้ทองแพงนะครับ ก็มีแบงก์กันสีทองมา รีวิวให้ดูนะครับ กระบอกนี้เป็นคูเซ่อาร์ม5 นิ้วนะครับ ตัวเต็ม full size 5 นิ้วนะครับ สีทอง ตัวกล่องเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะกล่องคูเซ่นะ เปิดกล่องกันเลยครับ เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับคู่มือ 911 นะครับคูเซ่ ในคู่มือเขาก็บอกทุกอย่างนะครับ ถึงจะเป็นแผ่นพับ บางๆ แต่ก็บอกทุกอย่างเลยนะครับ ขนาด 9 มม PAK นะครับ ความกว้างความยาวความสูงน้ำหนัก ตัวเต็ม 5 นิ้ว 1 กิโล 2 ขีดนะครับ ความจุแมกกาซีน9บวก1นี่นะฮะ ในอันนี้ก็จะมีแผ่นพับการใช้งานไดอะแกรมต่างๆนะครับ ในกล่องแล้วก็มีตัวปืน นี่ ขออนุญาตเก็บกล่องครับผม มาดูที่ตัวปืนกันป้าด แบบสวยเลยครับ สีทองอลามวิ่ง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 เลย สวยมากครับ ตัวนี้ ที่ร้านได้มาเท่าไหร่ก็ หมดออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ ล็อต สุดท้ายล็อตที่สั่งล่าสุดนี้ก็ มีได้มาไม่มากนะครับ เชื่อว่าก็คงจะไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ ถ้าอยากเก็บสะสมแนะนำสีนี้เลยครับ ใส่ตู้โชว์ก็ได้เอามายิง นานๆทีนะครับ ยิงเข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่อย่างนี้ได้นะครับ มันก็ดูหรูหรานะครับ ตัวนี้ทำแบบคูเซ่มาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ 911 5 นิ้วนะฮะ อย่างที่ผมเคยรีวิว ตัวสีอื่นๆนะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ สีดำ สี บรอนซ์เงิน สีเงินเงาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เซตนี้ที่นำมารีวิวคือสีทองนะครับ มีหลายลายนะครับ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆเนาะ ตัวนี้ ทั้งตัวปืนและ ทั้งสไลด์และโครงปืนเป็นโลหะผสมนะครับ โลหะอุตสาหกรรมแบงก์กันนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ เพราะว่าเขามีควบคุมไว้อยู่นะครับ ห้ามใช้เหล็กเนาะ ฝั่งซ้าย ก็มีตัวนี้เป็นลายโค Mark 4นะครับซีรีส์80นี่อันนี้คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์ตัวนี้คือคัน safe ทุกอย่างจะเป็นสีทองหมดเลยนะครับไกก็สีทองปุ่มปลดแมกกาซีนก็สีทองนะครับ นี่สวยงามนะครับ นกสับเจาะโปร่งหลังอ่อนอย่างนี้ จะเข้า safe ได้ต้องง้างนกก่อนนะครับปืนจริงก็ต้องง้างนะครับนี่ เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับปลด safe เหนี่ยวไก หลังอ่อนก็ใช้ได้จริงนะครับ นี่นะครับไม่กำหลังอ่อน ให้ยุบก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะต้องกำหลังอ่อนหรือกำด้าม นี่นะครับ ลืมอีกนิดนึงนะครับจับถือปืนทุกครั้งเช็ค ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ นี่นะปลอดภัยนะครับ ขออนุญาตทำการรีวิวต่อ <laughs> ลืมนะครับถึงจะเป็นสิ่งเทียมของเล่นก็ต้องเคลียร์นะครับ ให้ชัดเจนนะครับโอ้โห ทองทุกจุดเลยนะครับ สวยมากครับประกับเป็นประกับไม้แท้นะครับ มีกระดุมทอง ตาโค้ด้วยนะครับนี่ ฝั่งขวาตัวลาย Mark 4นี่ก็มียิงเลเซอร์ล่องลึกนะครับโค้ automatic caliber .45 ม้าข้ามหอก นี่นะครับ blank gun ด้านในจะมีจุกปรับแรงดันแบบนี้นะครับไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะครับเป็นกระสุนเสียงเท่านั้น นะฮะวิธีใช้งาน ก็ ปลดแมกกาซีนออกก่อนนะครับ โรงงานสังเกต เท่าที่ผมสังเกตมานะครับแกะกล่องออกมานี่ ตรงแมกกาซีนจะเปื้อนเขม่าสีดำซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของกระสุนปลอกเงินนะครับโอกุซานนะครับ เขา test ปลอกเงินโอกุซานมานะครับ วิธีใช้งานก็เอาจานท้ายกระสุนวางไว้ตรงร่องกว้างๆนี้นะครับกดกระสุน blank gun จะเป็นแบบนี้นะ ตัวจุกสีเขียวไม่ใช่หัวกระสุนนะเป็นพลาสติกนะครับ นี่นะครับกดเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนปลอกทองก็ยิงได้เหมือนกันครับ แต่มันจะสะท้อนถอยหลังเร็ว เร็วเร็วไปหน่อยอาจทำให้นัดสุดท้ายสไลด์ไม่ค้างได้นะครับถ้ายิงด้วยกระสุนปลอกทองเนาะ ถ้าคนไม่ซีเรียสก็ ปลอกทองมาเลยขอแรงขอไฟสวยๆค้างไม่ค้างช่างมันประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีใช้งานก็นำจานท้ายมาวางไว้ตรงนี้นะครับถ้าวางตรงนี้กดไม่ลงนะ กดลงไปแล้วก็เลื่อนไปประมาณนี้นะครับสีทองผมจะยิงให้ดูไม่เยอะนะครับ ยิงสลับกันเลยทั้งทองทั้งเงินนะครับเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมก็ใส่หูฟังแล้วล่ะเตรียมพร้อมมาแล้วยิงเทสให้ดูเลยนะครับ3 นัด นี่นะครับเวลาป้อนหัวกระสุนไม่มนเท่าไหร่มันก็อาจจะมีติดมีอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูครับ เรียบร้อย นัดสุดท้ายสไลด์ก็จะค้างแบบนี้นะครับถ้ายิงด้วยกระสุนปลอกเงิน นี่นะครับ ผมลองเทสมาหลายครั้งแล้วถ้าปลอกทองมันสะท้อนแรงเกินไปนะครับ ทีนี้ เวลาทำความสะอาดนะครับ เราก็ทำความสะอาดเหมือน KUZEY 911 ทั่วไปนะครับ ถ้า ยิงไม่เยอะ นี่นะครับแนะนำให้ค้างสไลด์ ฉีดน้ำมัน แบบขี้เกียจแบบผมนะครับ กดแม็กก่อน ฉีดน้ำมันก็แปรงปัด แล้วก็ผ้าเช็ดครับผมผ้าเช็ดก็แนะนำให้เป็นผ้าที่มีขนอ่อนนุ่มๆแบบนี้นะครับ ผืนละ10 บาท <laughs> ซื้อตามตลาดนัดนะครับก็เช็ดนี่นะครับ เช็ดประมาณนี้นะครับ ถ้ายิงไม่เยอะนะครับเพราะว่าตรงข้างในมันจะเป็นแกนเหล็กเนาะ เราก็ฉีดน้ำมัน ไม่หน่อยไม่งั้นมันเป็นสนิมนะครับ เสร็จแล้วผ้าเช็ดก็ การดูแลก็ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเรายิงเยอะเราจะถอดล้างทำความสะอาดก็ถอดเหมือน 911 KUZEY ทั่วไปเลยครับ อันดับแรกปลดแม็ก ดึงสไลด์ เช็ค นะครับเช็คบ่อยๆไม่เป็นไรครับไม่ผิด เคลียร์ปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนจริงปืนแบงค์ปืนของเล่นทำให้เป็นนิสัยเวลาเราทำกับปืนจริงเราจะได้คุ้นเคยนะครับ ติด ในการเคลียร์นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับให้หงายปืนขึ้นแบบนี้กดแล้วก็บิดนะครับ นี่บิดแล้วค่อยๆผ่อน ชิ้นส่วนก็ ถอดออกมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ เลื่อนสไลด์ลงมาเอาตรงร่องใหญ่นี้ก็ได้ครับ กด ขันค้างสไลด์ตรงนี้นะครับปั๊บมันจะโผล่ออกมาแบบนี้ เราก็ดึงออกมาได้เลย ขันค้างสไลด์นะดึงสไลด์ถอยหลังยกขึ้น ผ่อนแรงไปด้านหน้านี่นะครับ ชิ้นส่วนที่ ต้องถอดก็มีเท่านี้นะครับ จะมีบูท มี ประมาณนี้เราก็ฉีดเลยครับ เมื่อกี้ ฉีดแล้วก็ ตัวนี้ น้ำมันที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับเป็นทีบอล007นะฮะขายของด้วย <laughs> นี่นะฮะ180 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ DIY ราคาก็ถูกลงนะฮะ100 กว่าบาทร้อยนิดๆนะครับเสร็จแล้วก็แปรงปัด นี่ตรงคาบเขม่า ปัดเช็ดถูนะครับ นี่ตรงนี้จะมีเขม่าแล้วก็แปรงปัด โอ้โหข้างในทำสีทองแบบนี้เลยนะครับ ก็ดีครับ เสร็จแล้วก็ผ้าเช็ด นี่นะครับ เป็นปืนที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ สีอย่างจ้าบเลย ดูหรู <laughs> ดูมีเงิน <laughs> โอเคสปริงแล้วก็ ไกหลอดเราใส่ในลักษณะนี้นะครับนี่เนาะ เวลาประกอบ เอาเนี่ยนะครับเอาด้านแบนขึ้นด้านบนนะครับ เสียบเข้าไป สไลด์ครอบทวนวิธีเดิมนั่นเองนะครับ ก็ ประกอบได้ไม่ยากกดลงนิดนึงครับ กดลงนิดนึงให้ดันเข้าล็อกนะครับ ไม่ยากสำหรับคนที่ ทำเป็น <laughs> ทำบ่อยๆก็เป็นนี่ครับทีนี้เวลาเราจะใส่สลัก เพื่อนๆดูตรงนี้มันตันนะถ้าเราเอียงมานิดนึงเนี่ยให้จับไปด้วยเนี่ย มันจะมีรู ใส่เข้าไปได้นะครับ เวลาใส่สลัก มันจะติดตรงนี้นิดนึง เนี่ยนะครับ นะ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อน สไลด์ไปด้านหน้าเอาบูทใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่ตัวนี้ตามนะครับ บิดคืน เข้าล็อก เรียบร้อย นี่ เราใช้ผ้าเช็ดนะครับ ผ้า พวกสีเงินเงาสีทองสีอะไรก็ใช้ผ้านุ่มๆหน่อยนะครับ มันก็จะ ถนอมสีปืนของเราได้นะครับ นี่ เรียบร้อยสวยงามนะฮะ สนใจก็ทักมาได้ครับที่ร้านก็มีอยู่นะครับ มีอยู่หลายลายนะฮะ ตัวนี้เป็นลาย Mark IV นะครับซีรีส์80 เดี๋ยวให้ดูตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ฝั่งขวาก็ยิงเลเซอร์โค้ Automatic Caliber .45 นะครับ1แล้วนะครับ ตัว 5 นิ้วที่ร้านก็มีอีกนะครับ ผมเรียกม้าหลังนะ Colt Government Model .45 Automatic นะครับมีม้าอยู่ข้างหลังผมก็เลยเรียกลายม้าหลังนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนกันครับ นก สับหรืออะไรระบบเดียวกันหมดครับ ฝั่งขวาตัวลายม้าหลังก็จะยิงเลเซอร์100 ปีนะครับ Off Service นี่นะฮะ100 ปีที่ผลิตออกมาโค้ก็เป็น ยี่ห้อปืนที่เก่าแก่ อมตะสุดคลาสสิกนะครับ เพื่อนๆที่ชอบปืนก็จะรู้ดีแล้วอีกหนึ่งลายซีรีส์70นะครับนี่ โคซีรีส์70สีทองก็ สวยมากนะครับ ฝั่งขวาของซีรีส์70ก็ Colt Automatic Caliber .45 นะครับ นี่ แบงก์กัน ซื้อได้นะครับนี่ไม่ใช่ปืนเถื่อนนะครับปืนทุกกระบอก ที่ผมนำมารีวิวทั้งหมด เสียภาษีนำเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับผู้ซื้อ ก็ซื้อได้ครับต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปและใช้บัตรประชาชนในการซื้อนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ม้ากลางนะครับ นี่ลายอมตะ ม้ากลางนะครับ ม้ากลางก็100 ปีนะครับ ที่ service มา สีทอง5นิ้วก็มีอยู่4ลายนี้นะครับแล้วก็4นิ้ว4นิ้วก็มีนะครับ4นิ้วสีทองลายคิมเบอร์นี่ ก็สวยไปอีกแบบนะครับคิมเบอร์ก็ เป็นสำนักแต่งปืนเมื่อก่อน เริ่มจากสำนักแต่งปืนเล็กๆนะครับแต่งเอาปืน เอาชิ้นส่วนของปืนยี่ห้อต่างๆมาแต่งเอาปืนยี่ห้อต่างๆมาแต่งแข่งนะครับ ก็เป็นที่ล่ำลือของความแม่นยำก็เลยเปิดเป็นบริษัทปืนเลยประมาณนี้นะขยายใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตัว5นิ้วกับ4นิ้ว บูทด้านหน้าจะแตกต่างกันครับ4นิ้วจะเจาะรูนะครับ ตัว5นิ้วจะเต็มนะครับ แล้ว4นิ้วจะเป็นบูทสั้นๆเล็กๆนะครับ แตกต่างกันแค่นี้ครับ แล้วก็ที่ลำกล้องด้วยนะครับลำกล้องจะสั้นกว่า ตัวนี้คิมเบอร์4นิ้วสีทอง ตัดกับลำกล้องสีเงิน สวยครับสวยตลอดแหละผม <laughs> แล้วก็4นิ้ว compact นะครับลายซีรีส์70ซีรีส์70นี่นะฮะ สวยมาก ฝั่งขวาก็โค้ automatic นะครับตัวคิมเบอร์ฝั่งขวา ก็เป็นโลโก้คิมเบอร์นะครับนี่โลโก้ร่องลึกนะครับ โลโก้คิมเบอร์ แล้วก็ม้ากลางนะครับ ลายมาตรฐานโค้นะครับ มีประมาณนี้4นิ้วมี3ลาย ส่วน5นิ้วมี4ลายนะครับสนใจก็ ทักข้อความเข้ามาสอบถามได้นะครับราคา 8,600 บาทครับที่ผมจำหน่ายอยู่นะฮะ ซื้อกับทางร้านก็ต้องใช้บัตรประชาชนในการซื้อนะฮะ ร้านก็ออกใบซื้อขายให้ด้วยนะครับ ว่า คือมันถูกต้องนะครับมันเสียภาษีให้รัฐบาลมันก็ไม่ต้องกลัวอะไรแต่ ไม่ใช่ว่าไม่ผิดแล้วจะไปยิงมั่วซั่วได้นะครับ แนะนำอีกนิดนึงนะฮะ ปืนแบลงกันเป็นสิ่งที่อาวุธตามกฎหมายก็จริงแต่คุณจะไปยืนยิงหน้าบ้านกลางที่ชุมชนเนี่ยผิดนะครับ เกมแน่นอนนะครับ โดนจับข้อหาทำให้คนอื่นตกใจนะครับ และถึงคุณไม่ยิงนะครับคุณเหน็บเอว เดินโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าคุณมีปืนอย่างนี้คนอื่นเข้าใจผิดเขาแจ้งตำรวจจับได้นะครับข้อหาทำให้คนอื่นตกใจนะครับ เวลาเราจะเล่น คือคุยกับผู้ใหญ่ผมไม่ห่วงหรอกนะครับ ผู้ใหญ่ เขารู้เรื่องกันอยู่นะแต่เด็กวัยรุ่น ก็จะต้องคุยมากหน่อยอธิบายให้มันฟังมากหน่อยนะครับลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านเนาะ ก็วัยรุ่นก็เขาถึงกำหนดให้20 ปีขึ้นไปนะครับคือบรรลุนิติภาวะแล้วถึงซื้อได้นะครับ ต่ำกว่านั้นไม่ขายนะครับ แล้วต้องใช้บัตรประชาชนซื้อ มีลูกค้าบางท่าน บอกว่าไม่ใช้บัตรได้ไหม ผมบอกว่าไม่ได้นะครับ ก็ส่งรูปนิ้วกลางมาให้ผมเลย <laughs> ส่งเสร็จแล้วก็บล็อกผมไม่ให้ผมได้ตอบโต้เลยผมก็ เจ็บใจ <laughs> ไม่ได้สวน โอเคครับวันนี้ก็มีเท่านี้ถ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ